สบายดีทุกคนเนาะทางหลังของข้อยเนาะก็แม่นเป็นสายภูหลวงเนาะ และก็ทางข้างนี้ก็เป็นสายภูหลวงเนาะ บอกเลยว่าสายภูหลวงนี่โคตรยาวเลย และข้อยก็อยู่ทางกลางของสายภูหลวงเนาะ ข้อยบ่รู้คือกันว่าภูหลวงนี้เขาสื่อความหมายแนวใดเนาะ มันน่าจะหลวงตามชื่อตามภาพตามลักษณะมันก็น่าจะตั้งชื่อนั้นเนาะ โคตรงามเลยสายภูหลวงตัวนี้เนาะ <laughs> รถผ่าน สำหรับวิดีโอนี้เนาะอาจจะบ่สามารถที่จับภาพสายภูหลวงได้เนาะเพราะว่าเขาอยู่ทาง บนทิศที่มันบ่สามารถที่จะจับภาพภูหลวงได้เนาะและก็มื้อนี้ อากาศค่อนข้างเย็นสบายเนาะ และนี่ก็คือ หนึ่งกิจกรรมของข้อยเนาะเวลาว่างๆที่ข้อยมักเฮ็ดนั่นก็คือการเก็บภาพธรรมชาติ คือเวลาว่างที่ดีที่สุดสำหรับข้อยเนาะ ตอนนี้เนาะแม่นห้าโมงห้าสิบแปดนาทีเนาะข้อยว่าจะมาเก็บภาพในมื้อนี้เนาะ โยโฮ ภูหลวง <laughs> Yes ทางหลังของข้อยเนาะแม่นตะเวนกำลังตกดินเนาะ เบิ่งทางข้างนี่โอ้รถกำลังแล่นมา <laughs> โอเคอยู่ ว้าวโยโฮ ถ้าผู้ใดเห็นคลิปวิดีโอนี้เนาะ เห็นว่าภาพวิดีโอนี้เป็นแนวใดก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาเนาะ